เหมือนมาก เหมือนขนมยี่ห้อหนึ่งมากแต่ว้าวทุกคนดูสีสิ สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่อิงนะคะ ได้ทำคลิปเนาะรีวิว Bodykey สูตรใหม่ แล้วก็รสใหม่ไปนะคะ ก็ได้รับการตอบรับดีมาก ยอดวิวก็คือหลักหมื่นแล้วเรียบร้อย ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ เย้ แล้วก็วันนี้นะคะคือเนี่ยก็คือเป็นรสชาติที่เราเคยพรีวิวรีวิวไปแล้วเนาะว่า มันเป็นยังไงบ้างนะคะ แบบชงแล้วมันมีเป็นแบบข้นๆไหมหรือเหลวไหมรสชาติเป็นยังไงนะคะทานแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็ใครที่ยังไม่ได้รับชมนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปชมที่อิงแบบปักหมุดไว้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวอิงจะปักหมุดไว้ตรงหน้า YouTube เลยเนาะก็สามารถไปรับชมย้อนหลังกันได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึง4รสนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ Nutrilite Thailand นะคะ เขามีรสใหม่แล้วค่ะทุกคนนั่นก็คือ Bodykey รสเบอร์รี่ค่ะทุกคน นี่เลย เย่ อยู่ในมืออิงแล้วนะคะ แล้วก็ทานไปหลายซองมากๆแล้วทุกคน <laughs> ถ้าเกิดว่าใครที่สงสัยว่า เอ๊ะ เรา Bodykey เนี่ยมันคืออะไรยังไงบ้างนะคะ ก็จะบอกว่า Bodykey เนี่ยก็คือ Meal Replacement เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกแบรนด์ที่สามารถจดทะเบียนเป็น Meal Replacement ได้นะคะทุกคน อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าสำหรับใครเนี่ยที่จะซื้อมาทานเพื่อเป็นแบบอาหารทดแทนมื้ออาหารเนาะ อยากให้ดูกันดีๆ เพราะไม่ใช่ทุกแบรนด์ที่สามารถจดทะเบียนเป็น Meal Replacement ได้นะคะ ต้องผ่านอย.เท่านั้นนะคะทุกคน แล้วเขาก็จะแบบพอเรา search ไปเนาะ มันจะขึ้นเลยว่าอาหารทดแทนมื้ออาหารหรือควบคุมน้ำหนักนะคะทุกคน ซึ่ง Nutrilite เนี่ยเราก็ทานมาค่อนข้างนานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ Bodykey เนี่ยก็เป็นหนึ่งแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์มากๆ เพราะด้วยความที่ทานไปแล้วรู้สึกอิ่มเนาะ แล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันหวานจนเกินไปอะทุกคน คือน้ำตาลเขาค่อนข้างมาจากธรรมชาตินะคะ ส่วนประกอบของ Bodykey รสเบอร์รี่นะคะ ไม่ค่อยแตกต่างมากนักเนาะกับ Bodykey รสอื่นๆที่เขาได้ออกตัวมาเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสารอาหารทั้งหมดเนาะที่มีใน Bodykey นะคะ 1 ซอง เดี๋ยวเราจะไปดูหลังกล่องกันเลยค่ะ เขาจะเขียนไว้แบบนี้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้ capture แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันได้นะคะ นี่เลยจ้า แบบนี้นะจ๊ะ นี่เนี่ยก็คือ 220 กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วก็ packaging เบอร์รี่นะ น่ารักมาก คือจริงๆก็เป็นเบอร์รี่รวมนะคะ ทุกคนเห็นไหมมันจะมีสตรอเบอรี่แล้วก็เบอร์รี่อื่นๆต่างๆเลย อันนี้จะให้เพื่อนๆเนี่ยดูตัวซองเขาก่อนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนรสชาติอื่นๆเลยนะคะ ที่ได้ออกวางจำหน่ายมาก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นฉีกซองแบบมุมข้างแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ น่ารักเนาะ สีสันกล่องคือสวยงามมากๆทุกคน คือเราใส่สีมานี่ก็คือเข้ากับกล่องมากๆ <laughs> ใส่สีวันนี้มานะคะ แล้วก็อ่ะไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ติเนาะอิงก็จะใส่โปรตีน ลงไปก่อนนะคะ 1ช้อน 2ช้อนอะไรก็ว่ากันไปถ้าแบบตอนเช้าอะอิงจะใส่2ช้อนเลย อันนี้จะชงให้เพื่อนๆดู นะคะ แบบใส่โปรตีนไป1ช้อนนะคะ เวลาอันนี้คือทดลองเวลาเราทานจริงเลยเนาะ เพราะว่าปกติจะไม่ทาน Bodykey เพียวๆอยู่แล้วนะคะ อันนี้เขาจะเป็น Bodykey ที่มีโปรตีน 17 กรัมแล้วใช่ไหมคะทุกคน นี่แบบนี้ แล้วอันเนี้ยก็คือ1ช้อนเนี่ยประมาณ 8-9 กรัมอยู่แล้วเนาะ เราก็จะผสมไป เราก็จะอยู่ท้องมากยิ่งขึ้น เราจะมาชงชิมรสชาติให้ทุกคนดู ด้วยความที่วันนี้อยากจะเทสให้เพื่อนๆดูเนาะว่ารสชาติของ Bodykey รสเบอร์รี่เนี่ยเป็นยังไง เทออกมาปุ๊บว่ากลิ่นเบอร์รี่ก็คือตีจมูกเลยนะคะว่าเอ้ยเบอร์รี่แบบเบอร์รี่ตะโกน เบอร์รี่แบบตะโกน สาธิตเหมือนกินจริงแล้วกันว่า ถ้าชงผสมโปรตีน1ช้อนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ได้เวลาเขย่ากันแล้วค่ะ ปิดฝาให้แน่นนะคะ เรื่องสำคัญมากๆ เช็คเลยค่ะ ทุกคนเห็นสีไหมคะ ต้องเช็คแบบนี้ใช่ไหม <laughs> จะได้เห็นในกล้อง นี่นะคะ นี่เห็นสีไหม เดี๋ยวเราจะไปเทใส่แก้วกันนะคะ เพื่อความชัดเจน หอมมาก คือแอบพาดพิง1แบรนด์ได้ไหม กลิ่นเนี่ยมันเหมือน ขนมเคลือบช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่ยี่ห้อหนึ่งที่เป็นแท่งๆนะคะ ไม่พูดดีกว่านะคะ ให้ไปเดากันเองว่า <laughs> เป็นกลิ่นเหมือนขนมอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทใส่แก้วกันนะคะทุกคน ว้าว ทุกคนดูสีสิ มันละมุนมากนะคะ ว้าว นี่คือแบบ พอเราใส่โปรตีนไปช้อนหนึ่งอะมันก็จะมีความแบบข้นนิดนึงทุกคน นี่นะคะ สวยเนาะ สีสวยมากเลย คือถ้าไม่ใส่โปรตีนเนี่ย สีมันจะชมพูมากกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวเราไปลิ้มรส <laughs> เดี๋ยวเราไปลิ้มรสให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะว่า เฮ้ย แต่ตอนนี้คือกลิ่นอะตีแรงมากว่าแบบเบอร์รี่มากๆ ใครที่ชอบเบอร์รี่คือแบบถูกใจมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันค่ะว่าเป็นยังไง ปิ้ง กลิ่นเหมือนมาก เหมือนขนมยี่ห้อหนึ่งมาก แต่เราจะไม่พูดว่าขนมยี่ห้ออะไรนะคะ <laughs> เราจะมาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไง คือเขาจะมีรสชาติแบบ หวานๆนิดนึง มีความแบบหวานๆเบอร์รี่นะคะ เพราะว่าเขาสกัดมาเนาะจากแบบเบอร์รี่ต่างๆ ทานแบบเนี้ยมันง่ายด้วยทุกคน แล้วก็อีกอย่างเนี่ย นอกจากที่เราสามารถคุมแคลอรี่ได้ในแต่ละวันใช่ปะ น้ำหนักเราอ่ะก็ลดด้วย เพราะว่ามันคุมแคลอรี่ได้ เท่านั้นยังไม่พอผิวพรรณเราดีด้วย เพราะว่ามันมีโปรตีน แล้วมันมีวิตามินต่างๆ แล้วก็มีวิตามินซีด้วยทุกคน คือวิตามินซีสำคัญอยู่แล้วในการสร้างคอลลาเจนนะคะ อิ่มด้วยสวยด้วยเลิศเราอยากจะบอกว่าใครที่คิดว่าไม่อิ่มนะทุกคนไปลอง เพราะว่า Bodykey เนี่ยเขาจะอิ่มในเรื่องของสารอาหารนะคะ ไม่ได้อิ่มแบบโหอิ่มในเรื่องของปริมาณ แต่จริงๆแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยค่ะต้องการสารอาหารมากกว่าปริมาณนะคะ คือเขาไม่รู้หรอกว่าเราอะกินเยอะแค่ไหนหรือกินแซลมอนหรือกินอะโวคาโดนะคะ แต่เขารู้แค่ว่าวันนี้วิตามินแบบวิตามินซีวิตามิน B วิตามิน A เนี่ยคุณกินครบหรือยัง ประมาณนั้น มีความแบบ ข้นๆหนืดๆนิดนึงด้วยความที่เราอะใส่ไอตัว มันโฟกัสหน้าฉัน ด้วยความที่เราใส่ตัวออแพนนะคะ โปรตีนก็จะมีความข้นๆแบบติดๆแก้วอย่างนี้นิดนึงนะ แต่ว่า คือ พอทิ้งไว้เนี่ยจะมีใยอาหารของกากใยของเมล็ดเจียอีกเช่นเคยนะคะ ที่อิงรีวิวนะคะ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยเขาจะมีเป็นแบบกากใยนิดหน่อยนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน ที่ติดอยู่ตรงช้อนนี่นิดนึงมา คือไม่ต้องตกใจนะคะ มันคือใยอาหารจากเมล็ดเจียเนาะ ใช้สามารถทดแทนมื้ออาหารได้ก็คือกินแทนข้าวได้เลยนะคะ แต่ว่าจากประสบการณ์เองเนี่ยแนะนำก็คือกินเป็นเช้าหรือไม่ก็เย็นดีกว่านะคะ เพราะว่าเวลาเราทานมื้อเช้าเนี่ยก็คือเราเร่งรีบเนาะก็คือจะเหมาะมากกับการทานแทนมื้อเช้าหรือว่ามื้อเย็นที่บางครั้งตอนเย็นก็ไม่รู้จะกินอะไรใช่ไหมคะตอนเช้าเนี่ยก็จะรีบมากหาอะไรทานเนี่ยแทบไม่ทัน ซึ่งมื้อเช้าเนี่ยเป็นส่วนประกอบของร่างกายเนี่ยที่สำคัญมากๆนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ในนี้เนี่ยเขาจะใช้โปรตีนจากพืชเนาะก็เป็น all plant เหมือนเดิมนะคะ ก็คือของ Nutrilite นั่นเองนะคะ ก็เขาจะไปใช้แบรนด์อื่นทำไมล่ะในเมื่อโปรตีนเขาผลิตมาแล้ว <laughs> ใช่ไหมคะ แล้วก็ใน 1 กล่องนะคะ ยังมี 14 ซองเท่าเดิมราคาสมาชิกนะคะ 1,600 บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมัครสมาชิกเนี่ยก็จะมีส่วนลดเนี่ย 10%เนี่ยแบบธรรมดาเนาะ 10%เนี่ยประมาณ 2 เดือน หรือว่าถ้าสมัครแบบนักธุรกิจเนี่ยจะมีส่วนลดนะถึง 15% เลยทุกคนนะคะ แล้วก็อ่ะไปดูกันในนี้นะคะ จะมีโปรตีนจากพืชถั่วเหลืองและเมล็ดเจียนะคะใยอาหารคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินแร่ธาตุที่สำคัญอ่ะอย่างที่บอกว่าเขาทำมาเพื่อเป็นอาหารนะคะ ต้องมีสารอาหารที่ครบถ้วน 5 หมู่ ไม่งั้นก็จะจดเป็นอาหารไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็น capture ส่วนประกอบต่างๆนะคะ ตามหน้าเว็บเลย อันนี้อิง cap มาให้ดูกันนะคะ แล้วก็ลองจิ๋วๆแบบนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าโปรตีนเนี่ยมากถึง 17 กรัมกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นชาร์ตเทียบนะคะกับ Bodykey รุ่นอื่นๆเนาะว่ามีข้อแตกต่างกันอะไรยังไงบ้างนะจ๊ะ วิตามินก็คือจัดเต็มมากๆ คือเราสามารถชงนะคะกับแก้ว shake แบบนี้น้ำ 200 ถึง 250 ก็ได้แล้วแต่ปกติค่ะ อิงจะไม่กินแค่ Bodykey เปล่าๆนะคะทุกคนเพื่อเสริมประสิทธิภาพของเขานะคะ ยิ่งช่วงที่เราอยากจะคุมน้ำหนักมากๆเนาะอิงก็จะทานกับอันนี้เลยนะคะ เบิกตัวนี่นะคะ โปรตีนหนึ่งเดียวในดวงใจของเรานั่นเองนั่นก็คือนิวทรีไลท์เนาะเหมือนกันแล้วก็อันนี้อิงจะใส่ไปทั้งหมดนะคะ2ช้อนค่ะแล้วก็จะเติม Bodykey อย่างเงี้ยลงไป1ซองเลยนะคะเป็นอันจบ1มื้อแล้วก็จะอิ่มมากนะคะเฉลี่ยเนี่ยส่วนใหญ่ที่อิงจะหิวอีกทีนะตอนเที่ยงก็คือหลังจากทาน Bodykey นะคะ 4-5 ชั่วโมงเลยนะคะทุกคนแล้วพอตอนเช้าเนี่ยเราได้โปรตีนที่มันแบบโห high protein มากๆสูงมากๆเนี่ยระหว่างวันละเราจะกินจุบจิบน้อยลงมากๆนะคะเพราะว่าเหมือนว่าสารอาหารเราอะถึงแล้วตั้งแต่เช้าถ้าไม่เชื่อก็คืออยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะเพราะรู้สึกว่าพอมี Bodykey ติดบ้านไว้อะชีวิตมันง่ายจริงๆทุกคน Bodykey รสเบอร์รี่นะคะก็มีเครื่องหมายของคนที่ทานมังสวิรัติด้วยค่ะคือสบายใจได้เลยนะคะว่าคนมังก็ทานได้หลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นแล้วว่าเอ้ยมันไม่ได้ใหม่หรือเปล่าคะคุณอิงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันมี Bodykey Berry เนี่ยเห็นตามแอปต่างๆนะคะเป็นแอปช้อปปิ้งเนาะแต่เราจะไม่พูดถึงเขาแล้วกันในวันนี้จะบอกว่าวันนี้อิงอะซื้อ Bodykey นี้มาจากเว็บไซต์ Amway Thailand นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่อิงจะซื้อของผ่านเว็บเขาโดยตรงแล้วก็ผ่านหน้าช็อปเขาโดยตรงเลยนะคะซึ่งเราเนี่ยสบายใจมากถึงแม้ว่าราคาในแอปอื่นมันอาจจะล่อตาล่อใจให้เราซื้อนะคะแต่ไม่มีใครการันตีให้นะคะว่าอันนั้นแท้หรือเปล่า น่ากลัวจังเลย <laughs> นะคะแต่อันนี้เขานำเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในช็อปประเทศไทยเรียบร้อยแล้วก็สามารถไปตามๆกันได้นะคะหรือใครอยากปรึกษาก็ทัก LINE หรือว่า Instagram หรือ Facebook อะไรมาก็ได้นะคะ หลังจากที่ได้ชิม Bodykey รสเบอร์รี่นะคะก็สิ่งที่สังเกตได้ก็คือมันมีความแบบเบอร์รี่แบบเบอร์รี่มากๆนะคะคือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้แบบ berry lover ขนาดนั้นหรือไม่ได้ชอบความแบบเปรี้ยวหวานนะคะก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับรสชาตินี้เนาะก็อาจจะไปดูในโซนของรสกาแฟหรือว่ารสชานมหรืออย่างนี้แทนนะคะแล้วก็รสเนี้ยเขาจะมีความรู้สึกที่ด้วยความมันเป็นเบอร์รี่เนาะจะรู้สึกว่าอุ๊ยมันหวานจังอะไรเงี้ยนะคะเพราะก็คือเขาคือเบอร์รี่ไงมันจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะแต่ไม่ต้องห่วงเนาะด้วยความที่เขาทำมาเนี่ยสกัดมาเพื่อที่เราจะทานเป็นอาหารทดแทนมื้ออาหารเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยน้ำตาลจะทำให้ฉันอ้วนหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้เขาคำนวณมาแล้วนะคะว่ามันเป็นปริมาณที่พอเหมาะในแต่ละหนึ่งมื้อเนาะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของคุณผู้ชมนะคะไม่มากก็น้อยเนาะก็ขอบคุณมากๆที่รับชมกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอา Bodykey รสชาติไหนดีนะคะก็สามารถไปลองที่ Amway Cafe ได้นะคะทุกสาขาที่เขามีคาเฟ่นะคะทุกคนคือ Amway Shop เนี่ยบางสาขาเขาจะไม่มี Amway Cafe เนาะแต่บางสาขาส่วนใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยก็แทบจะมี Amway Cafe หมดแล้วก็สามารถไปริมรสชิมกันเองได้จะได้เลือกถูกค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย